โคตรจะมันบอกได้เลยว่านี่คือหนังไทยที่เอาอเวนเจอร์มารวมตัวกันมันสุดๆแล้วแทบจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วสำหรับหนังไทย 5 เต็ม 5 ไปเลยครับ เสือบอกก่อนนะครับว่าเรื่องเสือเนี่ยพอเข้าโรงปุ๊บ ผมได้มีโอกาสได้ไปดู ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้โคตรจะบันเทิงครับ นี่คือหนังไทยที่ผมต้องบอกว่ามันที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ครับ 4 ตัวละครเบอร์ใหญ่ทั้งหมดไม่ต้องพูดถึงการแสดงครับ สุดยอดเข้าถึงบทบาทสุดๆ แต่ตัวละครที่ผมบอกเลยว่าชอบที่สุดก็คือเสือดำ เสือดำเป็นตัวละครที่จะให้พูดว่าซื่อก็ซื่อซื่อสุดๆเลยครับ มันจะให้ความรู้สึกตลกไปในตัวด้วยครับ ซึ่งอาจจะพลิกบทบาทเสือดำจากขุนพันธ์ภาคก่อนๆ แล้วก็ที่เท่สุดๆก็คือเสือใบครับ โคตรจะเท่ เรื่องนี้โคตรจะเท่เลยครับ ยิ่งกระสุนเนี่ยโอ้ผมนึกว่ายอนดูฮะ <laughs> แล้วก็ทั้ง 4 ตัวละครเนี่ยที่เห็นเป็นเสือฝ้ายเนาะเปลี่ยนจากผู้พันเบิร์ดเป็นเวียร์ศุกลวัฒน์นะครับ โอ้โห อิทธิพลน่าเกรงขามเหมือนเดิมเลยครับ เสือมเหสวนครับ จะเห็นได้ว่าแทบจะเป็นเสือแกดเจิต อมพระหลบกระสุน ผมต้องบอกเลยครับว่าเรื่องนี้นี่สนุกมากๆ พี่โขมเนี่ยออกแบบมาได้ดีเยี่ยม ผมชอบฉากเปิดด้วยนะ มีการเกริ่นไม่น่าเบื่อครับ เรื่องนี้ยอมรับเลยว่าโคตรสนุก มันสุดๆตลอดทั้งเรื่องครับ แสดงดีทุกอย่าง perfect 5 เต็ม 5 ครับสำหรับเสือเรื่องนี้อย่าลืมไปดูกันนะครับ ฉายแล้ววันนี้ที่เมเจอร์ทุกสาขาครับ